โอ้
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทำคลิปค่ะ
ตามมา
ป้ามากค่ะพี่น้องเออนี่ค่ะ หนังป้ามากค่ะ เหนื่อยตายเลยอะไรเจ้านุค่ะ แต่ข่าวตียกกาป้าค่ะเล่มั่งตาพี่น้องเออไหวดักบาดรังมัน เหงื่อแตกเหงื่อเปื่อค่ะ หนังโก๊กอะไรมั่งตะคะตีดารัดหนังซับมากค่ะ นะคะ ห้าอย่างราคากระเตยซับมาก <laughs> ค่ะสับหมากเลยจ้าเลิศเลิศเลิศค่ะ ดูสิคะวิธีสับหมากค่ะ สับไปดีพี่น้องเออไก่มอนซับอย่าหลุดซับนะคะเดี๋ยวเหมือนดวนนะคะจะบอกไง
เหนือดวน
เดี๋ยวนิวดวนนะคะเดี๋ยวปลาจะบาเลยค่ะ
นะอย่า
แต่ดีตีดารัดซับเปลี่ยนนะคะ ซับปุ๊บซับปุ๊บซับปุ๊บ ตังปั๊บป้าปั๊บค่ะเห็นไหม ทำเป็นเป้ค่ะ
รับแตกตาก
สับเสร็จแล้วก็ไปตากนะคะ ตากแล้วก็เอามาสับอีกนะคะ เอาเนื้อข้างในออกเลยค่ะ สับแล้วตากแล้วค่ะ ตามขั้นตอนค่ะไฟดากบาดพี่น้องเออ
ตัวอาทิตย์
ลูมา10ค่ะ48 19ค่ะตากลงมา10ค่ะ ไม่ตากก็ไม่ตึงค่ะ แต่นิ่มใจมากเองนะคะ มากเปื่อนค่ะ <laughs> มากขุดนองค่ะ ก็ขึ้นแล้วก็ไม่ซับค่ะ ก็ว่าคนเหนื่อยก็เจ็บเอว เลยก็ให้คุณปีมาซับนะคะ ตุนคอรับกับเตเซอร์ค่ะ กำไรได้สีดารัตค่ะ <laughs> ปานไหมคะ ปานสิคะ นะคะ อย่าเหล็กกล้องหมากเร่งเดี๋ยวมือรวน ต้องเหล็กมากค่ะ ป้าไว้นะคะ เลิศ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  ป้าไว้ค่ะ แต่มังตะเป็นน้องเออหนังกันเลยมังตะข้าวาราปาค่ะ ไม่น่าไปจ่ายแล้วเบียร์ ไม่มังตะค่ะ ป้าน เหนื่อยแล้วอีกว่าเจ็บพี่น้องเออ เจ็บกระต้น ไอ้เงินปืนต้นได้นะ ไอ้เงินปืนต้นได้ค่ะบุตกยันว่าอย่างต้นได้เลย <laughs> เดินสับบ้าติดเป็นต้นไปได้ค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> สับไปเลยค่ะ เห็นไหมกองนี้ไม่ใหญ่นานใช่แล้วนี้
แต่ไม่เคยกินน้ำไม่ล้างที่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจบขึ้นในน้ำไม่ล้างที่ค่ะควันเป็นแรงที่น้ำลายบุกกินไม่แล้วกูปากนึง ไม่ต้องกลัวค่ะร้อยค่ะ น้ำลายบุตัวเอง ซับก่อนเลยค่ะ ใกล้ไปแล้วหลายกว่านะคะแต่500 โล ไม่ใจออกไม่ใจโบ นี่วันนี้สัก500 โลลาว สับปล่อยนี่สับแกง สับใบเป้ยายตับอะไรค่ะ
ได้เลยนะคะ
เห็นไหมคะใส่ซอบค่ะ ใส่กระสอบนะคะ ใส่ซอบพี่น้องเออว่าใส่ซอบผ้าไปตากแดด รูตกระบายคนตัวเดียว คนนี้เกรงตายแล้ว ไม่แรงแล้วค่ะตกไม่หยุดเลยตกอีตายแล้ว ลำบากพี่น้องเออวังนี้ จนว่าลำบากแล้วโควิดก้ามาตายแล้วติดมาลงมาแต่น้อย ดูรากไม่ได้ร่ามบอกหรือชาติแล้วกู ในทับมากเลยยาว ไม่ปักไปนั่นแล้วพี่น้องเออ ไอ้โควิดเปรตนี่กูเลยแล้ว อย่างปืนแบบกูรวบเอ็มพีบ็อกเหยื่อตายจ้าด ไอ้โควิดนี้ ไม่เว้นตัวมันก็ ปั๊มยา นะคะ โอ้ยลำบากลำบนตนเตซ่า อ่านไม่ได้ตามโควิดกมานะพี่น้องนะว่าโควิดกมาตายแล้วพี่น้องเออว่าโควิด <laughs> ว่าโควิดกมา ไม่รู้ตำปรือ มาเปือมาเปือว่า ติดวัน10 คน 50 คน100ว่าคน จากวัดหนึ่งแม่เออแม่ เหนื่อย แต่ว่าเบอร์ก็ไปโต๊ะกินเปรียบ ออก787เดี๋ยวกูตีโต๊ะหรือกูเตือน157
สื่อซอง สื่อซอง87
เจอ287กันเบอร์แบบไปรถหน่วยโต๊ะก็แล้วไม่ ลอยลมไปน้องเออ500วัดลอยนวลนะคะนะ
นี่กำลังตากนะเดี๋ยวจะไปเลยตากการตากมากนะ
แล้วอะไรปไปตาค่ะ ตากนะคะ
<laughs> โอ้ยชีวิต
ตากนะคะ อันนี้รั่วโปกค่ะ อันนี้รั่วโปกอันนี้ผมยาว นะคะ เด็ดทับตอนนี้ แม่พี่น้องเออแตกแล้วเออแตกแล้วพี่น้องเออ โอ้ยใส่ไปกินข้าวหน้าบุญวัวกูแล้วนะฮะมาตั้ง เนี่ยมั้งแต่พี่น้องเออตั้งมัน หนังกัน ลงคลิปสับมากนะคะ สับมาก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 
นี่มาคือการตากมากนะ เดี๋ยวจะมีออกตีแต่พูดแต่เจ้า ให้แบบนี้นะครับนะ ให้แบบนี้ ให้หน้านะ ให้ตรงนี้ มา มา มาทุกคน ยังหน้าไม่ล้างที่ปลักฟันจะไม่แปลงทีนะ พวกเจ้านี้ และตอนนี้ไม่ได้สักบาท พอจะได้ตังค์นะครับทุกคน ลำบากมากโควิดมาลำบากจริงๆลำบากสุดๆเลย แต่ดีที่อยู่บ้าน บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ นี่คือการตากหมาก มากกับมาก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 กินก็ได้นะเนี่ย นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไอ้ตาปูด้วยเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของตาปูนะครับ ป้ารัตน์สับแกงพี่น้องเออ จะไม่ว่า สับ 3 วันน่ะได้โล 100 ว่าโล มากับเปลือกกัน สับแกงจริง ทำได้เก่ง ทำได้เร็วปี มือหนักแข้งหนัก <laughs> ป้าธิดารัตน์มือหนักแข้งหนัก
เจ็ดหมูตาย
<laughs> เจ็ดหมูตายหรือไม่ นี่ที่หลายกว้างนี้ ให้ป้าธิดารัตน์หลายกว้าง พี่น่ะ <laughs> ขับจากรำมะโนราน่ะ หมูหิวข้าวน่ะ เตะหมูตัวทีเดียว หมูตายเลยอ่ะ หมูกิ๊กกิ๊กกิ๊ก นานแล้ว <laughs> เลี้ยงหมูนานมากแล้ว
ดังหนากูบอกแจกม่วน
ดังนะ เปียดาเออนะ แต่เกทำปันไม่นะ ใครตัวไปหลายกว่า มือไปหลายกว่า ใครหลายกว่า
นี่จะบอกกันเลยว่า ราคาตัว 400-500 600 นี่ไม่ใช่ตัวใหญ่นะคะ
ซื้อลูกหมูมา หมูพันธุ์หมูขี้พร้านะ เอามาเลี้ยงนะ กลับจากรำมะโนราเนาะ มันก็หิวข้าวเนาะ ไม่มีใครอยู่ให้ข้าวมันเนาะ นางก็กลับมาจากรำมะโนราเหนื่อยๆ เนาะ มันก็จะไอ้ข้าวเสร็จแล้วเนาะ แล้วทีนี้ก็กินแล้วก็มันอะไรกัน หมูมันดุนน่ะ ดุน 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 ดุนน่ะ ด้วยความที่โมโหจ้า นางก็เตะปั๊บ เข้าตรงนั้นน่ะ เข้าที่ว่าไอ้หน้าท้องน่ะ ทีเดียวอ่ะ หมูกระตุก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 อ่ะ หมูตัวบ้าไปตอนนั้น
ตามกูหลังเลยเนี่ย
ฮะ นอกเปล่านะ ตามมา มา ใครอยากจะตำก็มาเลยนะครับนะ มาเลย มาเลย มาเลยทุกคน ใครอยากจะมาช่วยตาปู มาช่วยตาปู ป้าธิดารัตน์ก็มาเลยนะครับ ที่บ้านของหลานนะครับทุกคน ใครมีงานจ้างอะไรก็ ใครมีงานรีวิว ใครมีงานรีวิว
มานะคะ ตากหมากค่ะทุกคนนะคะ ตากหมากค่ะ
<laughs>
นะคะ ว้าว
ว้าย
ตายออกแล้ว ตากหมากนะคะ ตากหมากค่ะ นะคะ
<laughs>
ก็ใช้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตาก ตาก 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 ก็ใช้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตากแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตาก ตาก ตากค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 เอ้ย ดมอกค่ะ ดมอกค่ะ ดม นี่ นี่ ดมอกนะจ๊ะ ดมอกนะจ๊ะ ตากหมากค่ะ เจ๊บอกก็ไปน้องเออ ข้าวใช่ไหมคะ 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 ข้าวใช่ไหมจ๊ะ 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 จ๊ะ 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 ตากหมากนะจ๊ะ จ๊ะ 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 ติ้ว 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 ติ้ว
<laughs> ล็อกแล้วนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปสับหมาก อันนี้ผ่าหมากใช่ไหม ผ่าหมากตากแดด ต่อไปก็คลิปสับหมากนะครับ คลิปต่อไปก็คือการสับหมาก การสับหมากครับพี่น้องเออ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ตาปูด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย